สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ อัปเดตเราไม่ทิ้งกันนะคะ ย้ำอีกรอบกระทรวงการคลังเปิดปุ่มสีเขียวให้เฉพาะกลุ่มตกหล่น เจ็ดหมื่น รายที่โอนเงินไม่สำเร็จเท่านั้น และไม่ใช่เป็นการเปิดลงทะเบียนรอบสอง วันนี้ สิบสี่ สิงหาคมเป็นวันที่สามแล้วที่กระทรวงการคลังได้เปิดช่องโอนเงินเยียวยาไม่สำเร็จในโครงการเราไม่ทิ้งกัน โดยเปิดปุ่มสีเขียวเข้ม สำหรับกลุ่มตกหล่นจำนวน เจ็ดหมื่น รายที่โอนเงินไม่สำเร็จลงทะเบียนตรวจสอบเงินเยียวยา ห้าพัน โดยลงทะเบียนใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ปุ่มสีเขียวเข้มที่เปิดใหม่ในโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาแต่โอนไม่สำเร็จเท่านั้นนะคะ และไม่ได้เป็นการเปิดลงทะเบียนเยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันแต่อย่างใด ขอย้ำว่าเปิดลงทะเบียนสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่นี้ ไม่ได้เป็นการลงทะเบียนรอบสองแต่อย่างใด เปิดลงทะเบียนรอบนี้สำหรับผู้โอนเงินไม่สำเร็จเท่านั้น อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังได้ดำเนินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท หรือมาตรการเราไม่ทิ้งกันเสร็จสิ้นแล้ว และผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาทั้งหมด สิบห้าจุดสาม ล้านคน แต่ปัจจุบันยังคงเหลือผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา แต่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้จำนวนประมาณ เจ็ดหมื่น คน ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาเกี่ยวกับบัญชีรับเงิน เช่น ยังไม่มีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน หรือบัญชีผิด สำหรับปุ่มสีเขียวเข้มที่เปิดรอบใหม่นั้น เพื่อให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ลงสิทธิ์แล้ว แต่ไม่สามารถโอนเงินได้สำเร็จเพื่อตรวจสอบเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับกลุ่มตกหล่น เจ็ดหมื่น รายในมาตรการเยียวยา ต้องทำอย่างไรนั้นนะคะ ขั้นตอนมีดังนี้ ก่อนอื่นเข้าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม หลังจากนั้นคลิก มาที่มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือน จะเห็นข้อความ สาม สี สีที่หนึ่งเป็นปุ่มสีเทา ตรวจสอบสถานะ ปุ่มสีชมพูคือปุ่มสละสิทธิ์ และปุ่มสีเขียวเข้มคือ ปุ่มผู้มีสิทธิ์ที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จนะคะ กดปุ่มสีเขียวเข้ม แล้วกรอกเลขที่บัตรประชาชนจำนวน สิบสาม หลักเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ หลังจากนั้นระบบจะแจ้งให้ทราบว่าได้รับสิทธิ์โอนเงินหรือไม่ และนี่คืออัปเดตล่าสุดจากเราไม่ทิ้งกันนะคะ ของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม